แปลงใหญ่พืชผักตำบลทุ่งโป่ง ร่วมคิด ร่วมทำ ก้าวไปด้วยกันอย่างยั่งยืน เดิมเกษตรกรตำบลทุ่งโป่งดำเนินกิจกรรมทางการเกษตรในรูปแบบปลูกพืชเชิงเดี่ยว ได้แก่การปลูกข้าว มันสำปะหลัง และอ้อย ในปี 2559 จังหวัดขอนแก่น สถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ และกรมส่งเสริมการเกษตร ได้บูรณาการร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินโครงการแผนพัฒนาชนบทเชิงพื้นที่ ประยุกต์ตามพระราชดำริ ตำบลทุ่งโป่ง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรรวมกลุ่ม ปลูกผักเพื่อส่งเสริมรายได้ภายในชุมชน แปลงใหญ่ทั่วไปพืชผัก หมู่ 8 ตำบลทุ่งโป่ง อำเภออุบลรัตน์ จัดตั้งเมื่อปี 2563 สมาชิกเริ่มต้น 30 ราย พื้นที่ 35 ไร่ ปัจจุบันมีสมาชิก 35 ราย พื้นที่รวม 50 ไร่ ใช้หลักตลาดนำการผลิต มีผลผลิตเฉลี่ย 2 ตันต่อรอบ สัปดาห์ละ 2 รอบ สามารถผลิตผักได้มากกว่า 10 ชนิดได้แก่ ผักผลเช่น ฟักทอง ฟักเขียว ถั่วฝักยาว ผักใบเช่น ผักกาดหอม กระเพรา โหระพา ปัจจุบันมีการจ้างงานสมาชิกเพื่อให้มีรายได้เสริมรอบละ 4 คน คนละ 200 บาท และกลุ่มมีกำไรหลังหักค่าใช้จ่ายประมาณ 16,000 บาทต่อเดือน กลุ่มแปลงใหญ่พืชผักตำบลทุ่งโป่ง ได้ดำเนินกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายการพัฒนาแปลงใหญ่ 5 ด้านได้แก่ สามารถลดต้นทุนได้เฉลี่ยร้อยละ 35 จากการบริหารจัดการทรัพยากรร่วมกันได้แก่ เมล็ดพันธุ์ ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยหมัก การใช้ปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ เพื่อลดการใช้ปุ๋ยเคมี การลดต้นทุนการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช ด้วยการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน สามารถเพิ่มผลผลิตได้เฉลี่ย23%จากการปรับปรุงบำรุงดินด้วยการปลูกปอเทือง การใช้ปุ๋ยหมัก วัสดุปรับปรุงดิน หรือน้ำหมักชีวภาพ การปลูกพืชในโรงเรือนเพื่อลดปัจจัยที่ไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช ลดการสูญเสียของพืชผักในฤดูฝน มีระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อแก้ปัญหาการขาดน้ำช่วงฤดูแล้ง กลุ่มมีการพัฒนาคุณภาพได้แก่ สมาชิกได้รับมาตรฐาน GAP ในการผลิตพืชผัก จุดรวบรวมและคัดผักของกลุ่ม ได้รับการรับรองสถานที่ผลิตสินค้าอาหารที่ไม่เข้าข่ายโรงงาน จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น และมาตรฐาน GMP จากกรมวิชาการเกษตร มีการควบคุมคุณภาพการผลิต ด้วยการตรวจวิเคราะห์สารเคมีตกค้างในผลผลิตทางการเกษตร ด้วยชุดทดสอบแบบง่าย GT Test Kit ก่อนจำหน่ายผลผลิต 1 สัปดาห์ ส่งตรวจตัวอย่างประจำปีสำหรับพืชที่มีความเสี่ยงสูง ต่อการตกค้างของสารเคมี ตามที่ลูกค้าร้องขอ กลุ่มมีช่องทางการตลาดได้แก่ บริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเต็มจำกัด และได้จำหน่ายผลผลิตให้กับบริษัทคิงวิทจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดทาวินเฟส ตลาดชุมชน และการออกร้านตามเทศกาลต่างๆ ปริมาณต่อรอบการผลิตเฉลี่ย 2 ตัน มีการผลิตสัปดาห์ละ 3 รอบ โดยพืชที่ผลิตได้มากกว่า 10 ชนิด โดยผักผลปริมาณเฉลี่ย 1,200 กิโลกรัม ผักใบมีปริมาณเฉลี่ย 800 กิโลกรัม มีการเชื่อมโยงกลุ่มผลิตผักในพื้นที่ เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของคู่ค้า โดยปัจจุบันมีแปลงใหญ่ผักในพื้นที่อำเภออุบลรัตน์เข้าร่วมเครือข่ายจำนวน 3 แปลง วิสาหกิจชุมชนจำนวน 1 กลุ่ม กลุ่มเกษตรกรทั้งในและนอกอำเภออุบลรัตน์จำนวน 6 กลุ่ม กลุ่มใช้หลักตลาดนำการผลิต มีการจัดทำบัญชีรายชื่อผู้ผลิตผัก มีการประชุมคณะกรรมการทุกเดือน และประชุมสมาชิกวางแผนรอบการผลิตทุก 2 เดือน มีการจ้างงานสมาชิกในการคัดผัก ทำให้สมาชิกตระหนักถึงคุณค่าของกลุ่ม โดยปัจจัยที่ทำให้กลุ่มประสบความสำเร็จในการดำเนินกิจกรรมตามเป้าหมายการพัฒนาแปลงใหญ่ได้แก่ คณะกรรมการรู้บทบาทหน้าที่ และขับเคลื่อนกลุ่มตามหน้าที่อย่างเหมาะสม การบริหารจัดการทรัพยากรร่วมกัน ใช้หลักตลาดนำการผลิต มีการจ้างงานสมาชิกเพื่อก่อให้เกิดรายได้เสริม ทำให้เกิดการตระหนักถึงคุณค่าของกลุ่ม สมาชิกเกิดความหวงแหนกลุ่ม การดำเนินกิจกรรมแปลงใหญ่ที่สอดคล้องกับแนวคิด BCG โมเดล Bioeconomy มีการใช้พันธุ์ดี การใส่ปุ๋ยให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ การจัดการน้ำเหมาะสมกับความต้องการของพืช ปลูกในโรงเรือนลดการสูญเสียของผลผลิต ควบคุมคุณภาพการผลิตหลังการเก็บเกี่ยว มาตรฐาน GAP GMP และอย. Circular Economy การทำปุ๋ยหมักหรือน้ำหมักชีวภาพ การใช้หนอนแมลงโปรตีน BSF กำจัดวัสดุเหลือใช้จากการผลิตพืชผัก ร่วมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงไก่ประดู่หางดำมข55 ตำบลทุ่งโป่ง และนำมูลของหนอนกลับมาใช้เป็นปุ๋ยในแปลงผัก ซึ่งใช้เป็นวัสดุปรับปรุงบำรุงดิน และในมูลของหนอนจะมีสารต้านจุลชีพ ซึ่งเป็นการลดเชื้อศัตรูพืชได้อีกทาง Green Economy ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทดแทนการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง การอนุรักษ์แมลงเพื่อช่วยผสมเกสรในพื้นที่ การจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน แปลงใหญ่ได้วางแผนการพัฒนาดังนี้ การรักษาคุณภาพการผลิตอย่างต่อเนื่อง ทั้งมาตรฐานอย. GMP และสมาชิกต้องได้รับมาตรฐานทุกรายทุกชนิดพืช แปลงต้นแบบการจัดการพืชผักปลอดภัยแบบครบวงจร และระบบเกษตรอัจฉริยะ เชื่อมโยงเครือข่ายการปลูกผักในพื้นที่อำเภออุบลรัตน์เพื่อเพิ่มกำลังผลิตให้สอดรับกับความต้องการของคู่ค้า เพิ่มปริมาณผลผลิตพืชกลุ่มโมโนนิเซียส โดยใช้ชันโรงและผึ้งโพรงเพื่อช่วยผสมเกสร